สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า กับป้ารุณ
สวัสดีค่ะ น้องเคสค่ะ
น้องเคสคนสวย มื้อนี้สิไปอีกแล้วค่ะ เข้าอำเภออีกแล้ว กับน้องเคสเนาะค่ะเนาะ น้องเคสสิไปหยัง
จะไปเอาชุดนักเรียนจ้า ให้เขาเจ้าปักชื่อให้
เพราะว่ามื้อนั้นพาน้องเคสไปซื้อชุดนักเรียนค่ะ บ่ได้มานำ เพราะว่าเพิ่นปักชื่อเนาะ ปักชื่อ บ้านนี้ มื้อนี้เฮาสิไปเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่น้องเคสสิได้ไปโรงเรียนแล้วจ้า เพราะว่าเฮาสิไปแต่เช้าค่ะ น้องนี่สิกลับมาซ้อมเพลงเนาะค่ะเนาะ ซ้อมเพลง เตรียมตัวขึ้นเวที เขินบ่ อยากอายกล้องบ่ อยากอายเวทีบ่ เอา <laughs> ตื่นเต้นอยู่ว่าซั่นน่ะ
ตื่นเต้นอยู่ ก็บ่เคยขึ้นเวทีเนาะ
<laughs> ตื่นเต้นอยู่ ก็บ่เคยขึ้นเวทีเนาะนั่นค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ ที่น้องเคสนี่กล้าแสดงออก กล้าแบบว่าร้องเพลงค่ะ เพราะว่าบ่ว่าน้อง บ่ว่าลูกสาว เคยไปเต้นนำแพรวพราวมา บ่เคยมีไผร้องเพลงจักคน ผู้นี้ค่ะ บ่เคยไปเต้น แต่ว่าดันร้องเพลงค่ะ <laughs> น้องเคสคือกล้าร้อง
เอาแค่บ่
เอา ป้าอยากอายเด้อ ป้าบ่ร้องเด้อ <laughs> ป้าค่ะ มื้อนี้เฮาสิพาน้องไปละค่ะ จ้า มื้อนี้พาน้องมาเอาเสื้อนักเรียนเนาะค่ะเนาะ ชุดนักเรียนค่ะ เพราะว่าน้องก็สิเตรียมตัว มื้ออื่นนี่มามอบตัวซั่นค่ะ น้องว่ามอบตัวนักเรียน ก็ให้ผู้ปกครองมานำ แต่ว่าเพิ่นว่าสิให้แพรวพราวพามาค่ะ จะให้แพรวพราวพามาค่ะ เพราะว่าแพรวพราวก็เป็นผู้ปกครองเนาะค่ะเนาะ เป็นผู้ปกครองอยู่ตอนที่เซ็นแบบว่าจั่งใดล่ะ เซ็นมอบตัวแต่ปีที่แล้วก็แพรวพราวพามาค่ะ ปีนี้ก็คือเก่าค่ะ พาหลานๆมาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
จ้า ตอนนี้ก็ได้ชุดแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้ปักหนังสือกับชื่อโรงเรียน เหลือห้องกับตราโรงเรียนบ่ทันได้ปัก เพราะว่าตอนไปซื้อนั่นยังบ่ทันได้ฮู้ห้อง บัดนี้พอฮู้แล้วก็ว่าสิเปลี่ยนห้องก็เลยยังบ่ทันได้
บ่ทัน
ไปบอกเขาเจ้า
บ่ทันแน่ชัด ตอนนี้จะกลับแล้ว
เพื่อมื้อหน้าจั่งสิมาปักใหม่
ป้ารุณกับแวะธุระคือกันค่ะ ตัดสายเรียบร้อยค่ะ ของขวัญวันเกิดลูกสาว
มันเกิดมื้อใด
วันนี้แหละ
โอ้ย น่ะยัง
อ้าว เอาเบิ่งแน่งามบ่ให้เอียดาวเบิ่งน้ำแน่สวยไหมลูก เขียนป่ารุ่นกันใหญ่นาฬิกากันใหญ่ย่อเกี่ยวบ่ขึ้น <laughs> งามบ่หนูเคสของป่างามบ่
งามอยู่แต่ว่าหนูเบิ่งบ่เป็นดอกมันมีตัวเลข
เอา มาถ้าคู่เอ็ดขอสอบแล้วนาฬิกาสิเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ กี่โมงนี่
มันบ่ออก
เอา
8 โมงเกือบครึ่ง
8 โมงเก็บครึ่ง ค่ะตอนนี้เขากันสิพากันกลับแล้วเนาะค่ะเนาะ สิเนื้อย่างจังไดจังไดก็ไปซ่อม
เท่าไหร่
ก็สิไปซ่อมมันร้องเพลงอยู่นั่นเด้
เอามื้ออื่นก็ได้
อ่ะเดี๋ยวหยุดไปก่อนหยุดไปก่อน
จ้าตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วจ้า บ่หันก็มีคนโทรมา
ป้าเจ๋ว <laughs> ป้าเจ๋วฝากซื้อเนื้อหมูสั่นค่ะ พอดีเพิ่นสิเขามาซื้อเองเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวกลับไปก็จะไปซ้อมร้องเพลง มื้อคืนนี้ก็บ่ได้ซ้อมหลับก่อน
น้อง
ถ้าซ้อมดึก
น้องนอนตะเวนค่ะ อ๋อเมื่อคืนแพ้วๆซ้อมบ่แม่นสิ 5 ทุ่มบ่
4 ทุ่ม5 ทุ่ม
4 ทุ่ม 5 ทุ่มค่ะ
หนูก็คิดว่าบ่ได้ซ้อมแล้วหนูก็นอนแล้วมันดึกแล้ว
<laughs> อยากเป็นหมอลำก็ต้องหัดนอนดึกๆซั่นตัวลูก
หนูไปโรงเรียนจั่งซี้บัดนี้ ไปหลับอยู่โรงเรียน ถ้าอัน น้องซื้อก็ยังนอนเที่ยงคืนตี 1พู้น ซั่วสิฮอดยามไปโรงเรียนไปหลับโรงเรียนพู้นแหล้ว
เครียด
หมูน้อย
หมูหน่อย <laughs> หมูหัน กับพาหลานเขามา อำเภอค่ะเขากับเขามาแป๊บเดียวก็กลับแล้วค่ะน้องเคียทำไมไม่ปิดปาก
เอา หนูกินอันนมมาค่ะเนี่ย
อ๋อน้องเคียอันนี้ไปน้ำกินเขาไปน้ำนะคะ <laughs> สิกลับเลยแม่นบ่
แม่
ไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
มาแป๊บเดียวเพราะว่ามื้อแลงนี่น้องเคสก็สิ เต็มที่แล้วค่ะเนาะเต็มที่กับงาน ป้าบ่กล้าฟังได้ป้าอยากอาย ป้าได้ยินหนูซ้อมป้าก็อยากอายอยู่เสียงค่อยค่อย
หนูฮ้องเบิดแรงเลยเดะแต่ว่ามันดังค่อย ฮ้องเบิดแรงล่ะ
ป้าฟังแม่ยายว่าโอ้ยอยากอายเด้ <laughs> ฟังอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปฟังอยู่พุ่นนะคะ ยินเสียงหลาน หัดซ้อมร้องเพลงนะคะ
น้องก็ยังขึ้นบ่ถูกอยู่
ร้องก็ยังขึ้นบ่ถูกอยู่เอาแน่ๆเอาคักๆโอ้รถคันนี้คืองามแท้หนูเคส
บ่งาม
ฮะ
บ่งามหนูบ่มักทรงมัน
สีมันนั่นนี่ ป้าว่าสีมันสีเหลือง
เหลืองอ้อยห้อยอยู่
<laughs> เหลืองไอ้ห้อยอะค่ะ กลับแล้วกันแล้วจ้า
หนูคือเขาจะไปเฮ็ดสูงค่ะ
หืม
หนูคืออันนี้
เอาเพิ่น ก็บ่ให้รถแล่นเร็วแล้วก็ลดอุบัติเหตุได้ เพราะว่า
โอ้อันขี่มอไซค์เต้นว่าซั่น
มาฮอดช่วงนี้คันลูกขึ้นสูงเฮาก็สิได้ค่อยลงเนาะค่ะเนาะ มันสี่แยกพอดี
ปะลูกเขาจะเอาอันขวดอันนี้ใส่ให้ยัง
ไส
เอาขวดแก้ว ที่ฝั่งนี้ก็มี เขาจะเอาใส่
อยู่ทางกำแพงนั่นบ่
แม่น
อยู่หลังกำแพงนั่น
แม่น
อ๋อเวลาขี้ขโมยขโจรปีนขึ้นไปก็สิไปกำแก้วก็สิบาดมือ อยู่หลังกำแพงแม่นบ่
นี่นี่นี่
เออนั่นล่ะเวลา น้องเครียดก็สงสัยค่ะ ว่าเพิ่นเอาขวดแก้วขวดเศษขวดเหล้าขวดเบียร์เนาะค่ะเนาะ เอาไว้หลังกำแพงเฮ็ดหยังว่าซั่นค่ะ
หนูเห็นแต่หน่อยเท่าใหญ่
เออเพิ่นเอาใส่ไว้กันแบบว่ามีคนปีนรั้วหรือว่าปีนหยังสินะคะเขาเจ้าสิไปกำก่อนแม่นบ่ไปจับก่อนแล้วก็สิบาดมือ เวลาไปเหยียบไปหยังก็สิบาด ขี้ขโมยก็สิบ่กล้าเหยียบบาด เข้าใจนะคะ <laughs> หนูเขียนคือบ่อยากมาเรียนวิไลซั่น
เอ้ยหนูบ่ฮู้เรื่องหยังกับวิไล
เอา
แล้วปวชปวสคือหยังหนูยังบ่จักอยู่
อ้าว ปานนั้นยังเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ <laughs> หนูเครียด
จ้ะ
หนูเครียดมีความรู้สึกจั่งใดกับมีการว่าคู่จิ้น ฮะตอบให้ FC ฟังแหน่ลูก
มาจากหนูก็ซื่อๆ
คู่จิ้นนั่นหมายความว่าจั่งใด
บ่จัก
เอา <laughs> ตอบคือกันคักบ่คะกับตุ้ยนุ้ยเมื่อนั้นป้ารุ่นก็ถาม ตุ้ยนุ้ยก็ตอบว่าบ่จัก <laughs>
เฮ็ดคอนเทนต์นำกันให้คนเบิ่งซื่อ
เพราะว่าไอ้อัน บางคนก็ว่าเนาะค่ะเนาะ ว่าบ่อยากให้จับคู่ให้น้องมันก็ เป็นอีก อิหยังก็คอนเทนต์หนึ่งแม่นบ่ ค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นว่าจับคู่หรือว่าอันนี้ให้น้องเฮาก็อยากให้น้องเรียนสูงๆคือกันล่ะค่ะ
ก็เพิ่นก็เป็นคู่จิ้นก็เฮ็ดคอนเทนต์นำกันซื่อๆก็บ่ได้มีหยัง
เพราะว่าเฮาก็หารายได้จาก YouTube เนาะเฮาก็ต้อง มันก็ต้องมีส่วนร่วมต่อกันนะคะ มีส่วนว่าเฮาเฮ็ด คอนเทนต์ต่างๆออกมาเฮาอาจสิถ่ายคลิปนำกันหรือว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหรือว่าเฮ็ดอาหารนำกันเนาะจั่งซี้แม่นบ่หนูเคส
แม่นก็คอนเทนต์นำกันซื่อ
จ้า แต่ว่าอนาคตต่อไปเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะเฮาก็รอติดตามค่ะฝาก FC รอติดตาม เพราะว่าน้องก็ยังเรียนค่ะน้องก็ยังเรียนอยู่ยังน้อยอยู่ เพราะว่าแต่ละคนก็ อยากให้ลูกให้หลานเรียนสูงๆล่ะค่ะเพื่ออนาคตเพื่อได้ไปทำการทำงานทางกรุงเทพกรุงไทยเนาะค่ะเนาะ
เรื่องน่าทำรถให้หนูแท้
เอา <laughs> ป้ารุณคือนั่นหารถให้หนูแถวนะ <laughs> ตกลงอาเจียวกับว่าสิหัดให้หนู
รุ่นน้องหนูจนขับเป็นหมดล่ะ
ห่วย ขับเป็นกับว่ากล้าให้ขับไปใส่มาใส่ดอก
เออก็เขาอยู่เรือน
ขับอยู่เนี่ย <laughs> คือนั่นขับรถให้หนูแถวว่าซั่น FC ว่าสมควรที่จะให้ป้าหัดรถให้น้องเคสหรอบ่ค่ะ <laughs> เขียวป้าแล้วค่ะ
อีกจักปีอีกปีครึ่งวะ อีกปีครึ่งก็ได้ใบขับขี่แล้วเฮ็ดใบขับขี่ได้
อาเจ้าก็ว่า สิพาหนูไปหัดรถ คือกัน สิถ่ายคลิปหนูเขียนหัดรถแต่ว่ารถอาเจ้านั่นขับง่าย
แต่ก็ยามใดอาเจ้าสิหัดให้แล้วบ่ว่างจักเทื่อ
แล้วบ่ว่างจักเทื่อติ เฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> หนูมั่นใจอยู่แม่นบ่
มั่นใจ
มั่นใจสิไปหัดไสล่ะบัด
บ่รู้
เดินโรงเรียนเพิ่นก็บ่ให้หัดคือเก่าเด้ลูก เดินโรงเรียนมันสวมใส่เพิ่นก็บ่ให้หัดอันรถคือเก่า เฮาสิไปเดินใดบัด
อันนั้นมันทางคอนกรีต อันทางไปหน้า
บัดห่ามีรถสวนมาเด้บัด <laughs> ฮะ บัดห่ามีรถสวนมาเด้ อยากหัดเป็นคักแม่นบ่ คักหลาย
คันรถไถก็คือยังบ่ได้เลยไปไถนา
รถไถหยังรถแต๊กๆน่ะ
บ่รถไถ อันเขาเจ้าขี่
อ้าวป้าบ่มีรถสมเด้อล่ะ <laughs> มื้อแลงนี่ จั่งใดก็ฝาก FC ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นน้องเคสเนาะค่ะเนาะน้องเคสจะทำได้ไหม ค่ะ คือได้ยินข่าวว่าสิได้มาลัยออนไลน์หลายแท้
เห็นไอ้ตุ้ยว่าได้อยู่ เลาบ่ทันได้เอาให้
เฮ้อ
เห็นไอ้ตุ้ยว่าได้อันได้อยู่แล้วว่า
เออ
เจ้าให้มาแล้ว แต่ว่าเลาบ่ทันได้ให้
โอ้ สิจ่งไว้เฮ็ดหยังน้อ <laughs> ค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเคสแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ป้ารุณก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พาน้องกลับบ้านแล้วค่ะ น้องเคสฝากให้ป้าด้วย
จ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องป้ารุณพาเพลินแหน่เด้อจ้า ก็เข้ามาเบิ่งช่องป้ารุณหลาย
ๆ เพจป้ารุณนำแน่
แล้วก็ฝากไปติดตามเพจป้ารุณนั่นพาเพลินนำเด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าจ้าว่าป้ารุณจะเฮ็ดอิหยังจั่งใดอีก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย